ว้าย มาแล้ว มาสวัสดีผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จัก โอ้ น้ำลายกระเด็นเนี่ย เหมาะคนงาม <laughs> กับช้างของเรานะคะ เมื่อวานมีน้องถามมาว่า ง่าว พังเตื้อ มันจะกิ๋น มีน้องถามมาว่า ช้างมีคิ้วไหม <laughs> บ่ใจ้มีหยังหื้อกิ๋นในวันนี้ เดี๋ยวกัน หิวนะคะเพื่อนๆ สามารถเข้ามาซื้อตะกร้าผลไม้ให้ช้างของเราได้เลยนะคะ คนเหงาลูก เดี๋ยวก่อน เด็กๆถามมาว่าช้างดูดึงอะ ดูนางจะกิ๋นน่ะ <laughs> สู้แรงช้างบ่ไหว หนีก่อน หนีก่อนนี่นะ <laughs> ช้างมีขนคิ้วไหมคะ ช้างดู เดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะคะ ช้างไม่มีขนคิ้วค่ะ ไม่มีนะคะ แต่ช้างมีตาหลายชั้นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องไปคลินิกศัลยกรรมอะไรที่ไหนเลยค่ะ มีตาอยู่ประมาณเชือกนี้ แล้วแต่เชือกอีกทีหนึ่งนะคะ แต่เชือกนี้มีอยู่หนึ่ง สอง มีตาสามชั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ข้างนี้มีสี่ชั้นเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช้างมีตาสี่ชั้นค่ะ นี่ค่ะ พอไม่มีของให้กินก็ซึมนะคะ มึนค่ะ งอนค่ะ นี่ค่ะ เดินมาด้วยความหวังว่าฉันจะได้กินแล้ว แต่ไม่มีของกินให้ค่ะ น่าเอ็นดู นี่นะคะ ขอน สิงขอน นี่ค่ะ เรียกชื่อแล้วก็หันมาละ ขอน สิงขอนนะคะ ฝั่งนี้เป็นป้าวันดีค่ะ อยู่ทั้งคู่นะคะ สิงขอนนี่จัดอยู่ในช้างประเภทช้างอ้วนนะคะ โดนสั่งให้ลดความอ้วนอยู่ค่ะ ต้องเดินรอบลานแสดงช้างวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10 รอบนะคะ ช้างมีตาสี่ชั้นนะ แต่ไม่มีคิ้วค่ะ ขนตาเขาจะยาวนะคะ เหตุที่เนื่องขนตายาวนี้เนื่องจากว่าป้องกันแมลงนะคะ ป้องกันแมลง ป้องกันกิ่งไม้ใบหญ้าเวลาเดินเข้าป่าที่จะทิ่มลูกตาเขานะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ดูช้างที่นี่ก่อนค่ะ ช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ นี่คือนิสัยช้างนะคะ ไม่มีของกินให้ก็ไม่สนใจนะคะ ขอน ฝั่งนู้นเป็นช้างของลานแสดงช้างค่ะ กำลังเดินไปที่ลานนะคะ มีการแสดงรอบ 11 โมงค่ะ อ๋อ แล้วพี่เทพหายไปไหนเอ่ย <laughs> เก่งดู บ่ยากก็บ่ได้กิ๋นเนาะ จ๋ำเป๋นเนาะ ไปละ <laughs> แม่น กิ๋นเองหลากเอง นักเลงพอ <laughs> ก่อยไปเด้อ นี่คือความน่ารักของเรานะคะ ถามว่าช้างเนี่ยยิ้มได้ไหมคะ ช้างยิ้มได้นะคะ เอ้า ไอตัวที่สั่งให้ยิ้มได้ดันงอนไปแล้วค่ะ สีขอน ขอน หิวนะคะ ช่วงนี้แบบ ช้างเรียกหาของกินเยอะค่ะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าหญ้าลงครบหรือเปล่านะคะ เมื่อวานหญ้าขาดแคลนค่ะ ลงไม่ครบค่ะ เลยต้องแบบเอาเด็กๆ ไปผูกในป่าเร็ว ให้หาของกินในป่าตามธรรมชาตินะคะ นี่ดู โอ้ย หญ้าก็มี เอ้า ใส่หื้ออี้กิ๋นได้ก่อนี่ อ่ะ กิ๋นก่อแม่ อ่ะ จี้แม่กิ๋นก่อ มันมีน้อยอ่ะ กิ๋นต๋ามน้อยไว้ก่อน โอ้ ก็นึกว่าไข่ ดูนะคะ ชูงวงแล้วค่ะ ดูสายตาก่อนนะคะ สายตาดู โอ้ย เว้าวอนอ้อนวอนเหลือเกิน ชูงวงไปค่ะ เห็นอะไรรู้ไหมคะ ถึงทำสายตาแบบนี้ ทำงวงแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ <laughs> มีหญ้าอยู่ค่ะ <laughs> มีหญ้าอยู่ เด็กๆ อยู่ในช่วงไดเอทนะเนี่ย ช่วงเนี้ย ไดเอทก็ขอน มีหญ้าอยู่นะคะ แต่ต้องรอก่อนค่ะ ยังไม่ถึงเวลาให้นะคะ โดยปกติแล้วช้างจะเป็นสัตว์ที่กินได้ตลอดเวลานะคะ จะหยุดกินเฉพาะช่วงที่เขานอนหลับแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวหาหญ้าให้กินนะ หลุยขออนุญาตไปลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้เราก็สรุปคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ที่มีน้องใบบุญหรือเปล่าไม่แน่ใจ น้องบุญนะคะ เมื่อวานแม่ฝนเรียกน้องบุญถามว่าช้างมีคิ้วไหม ก็ตอบได้แล้วนะคะว่าช้างไม่มีคิ้วค่ะ และเดี๋ยวมีคำถามใหม่มาก็คือช้างยิ้มได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้อุ๋ยจะมาเฉลยนะคะว่าช้างยิ้มได้หรือเปล่าค่ะ ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ